เอา เอฟซี ครับ มาติดตามมาลุ้นกันครับ สาวหน่อยบ่าวหมูคือเก่า เอฟซี หมานครับ พ้อของดีเขาให้แล้ว เอฟซี เป็นเห็ดปลวกจิกดง เอฟซี โอ้ เนาะ บ่แม่นเก็บง่ายๆ ถึงสิเอาเสียมงัดแล้วซ่าง เอฟซี นี่ครับ เขาดอกใหญ่ เอฟซี บ่าวหมูสิเก็บกองไว้ก่อน เอามาเบิ่งมาลุ้นกัน ไปนำกันเลย เอฟซี เอ้ย สาวหน่อยเขางัดครับ แต่ว่าบ่าวหมูขุดครับ ใส่เสียม เว้าแฮงบ่ได้ เอฟซี ต้องค่อยๆ ครับ มีคนครับ มีคน มีคน เขาเอิ้นกันอยู่วอนๆ อยู่ เอฟซี บ่ดังบ่ได้ดอก ว่าหั่นเถียงกับสาวหน่อยอยู่ แต่ว่าเซาเถียงแล้ว คนครับคน บ่าวหมูเอาเห็ดก่อนเด้อ เอฟซี เด้อ เก็บเห็ดก่อน เอฟซี ดอกใหญ่ๆ ขายาวๆ บ่าวหมูขุดขึ้นมาสามดอกเลย เนียงขี้ดินก่อนครับ บ่ซั้นขาขาด เอฟซี ขาเห็ดขาด กองไว้ก่อนครับ เดี๋ยวให้สาวหน่อยเพิ่นมา อันนี้เอา เก็บเอานี่ แล้วค่อยเก็บใส่ไอ้กะต่าครับ สิ มากองกันไว้พี้ครับ เอฟซี นี่ครับ มีลุ้นเต็มกะต่าแล้ว เอฟซี เอ้ย หมู่นี่หมู่ใหญ่ครับ เอฟซี มีลุ้นเต็มกะต่าครับ บ่าวหมูต้องเอาทางพี้ก่อน เดี๋ยวสาวหน่อยเพิ่นเอาข้างในครับ สาวหน่อยเอามุมใน บ่าวหมูเอามุมนอกก่อน เดี๋ยวคนเขาสิมาญาด มาจั่งซี้ญาดกันได้เด้ครับ เพราะว่ามันของป่าเนาะ บ่ได้เกี่ยวเด้ ถึงบ่าวหมูสิเป็นคนพ้อ สาวหน่อยพ้อก็ซ่าง เขาสามารถที่แย่งเฮาได้ครับ แย่งบ่ได้ก็เฉพาะโตที่เฮาเก็บแล้วนะ เอฟซี แต่คันโตบ่ทันเก็บนี่ อยู่กับดินอยู่นี่ เขาแย่งได้ครับผม เฮาต้องยอมเขาคือกัน เพราะมันเป็นของป่า มันบ่แม่น มันบ่มีของผู้ใด นั่นไหม เห็ดหมู่นี่เป็นสาวน้อยพ้อครับ เอฟซี เอิ้นมา เอิ้นบ่าวหมู โอ้ย เอิ้นบ่สนใจเขาว่า เขาเครียดเด้ เขาฮ้ายให้ เขาพ้อเห็ดเขาย้านมีคนญาดเขา <laughs> สไตล์สาวน้อยครับ <laughs> พ้อเห็ดยามใดนี่ตื่นเต้นตื่นตูมพุ่นนะ คือว่าเห็ดมันดอกใหญ่ดอกงาม เอฟซีเอ้ย เห็ดดอกใหญ่ดอกงาม เดี๋ยวเซินครับ ให้สาวน้อยเพิ่นเก็บใส่กะต่า เฮาเซินเบิ่งก่อน เพราะว่าเห็ดมันแทงมันบานแล้ว เอฟซี มันบ่แม่นไอ้เห็ดไอ้จูมครับ เขาบานแล้ว มันแนมเห็นแต่ไกล สะใจ ดอกใหญ่ดอกงาม เอฟซีเอ้ย สะใจ สะใจ บ่าวหมูสาวน้อยคงสิบ่ทันได้ย่างต่อแล้วครับ สิได้วนเบิ่งในดอนนี่ก่อน สุดยอดเลย สาวน้อยคือตาดีแท้วะ เอ้า บ่ทันสต็อปคลิป เอฟซี เดี๋ยวเฮามาเบิ่งมาลุ้นกันครับ คันพ้ออีกบ่าวหมูก็สิถ่ายให้เบิ่งอีกครับ เอฟซีครับ เอาละครับ เอฟซีครับ หลังจากบ่าวหมูสต็อปคลิปไว้เนาะ ย่างมาเรื่อยๆ พ้ออีกครับ ห่างกันอยู่ประมาณ 3 เมตร 4 เมตรครับ จากจุดแรก เอฟซี เขาสิออกจั่งซี้แหละครับ เห็ดไอ้ปวกจิกนี่ แต่ว่าอันนี้มันเป็นเห็ดปวกจิกดง เอฟซีเอ้ย บ่าวหมูนี่เล่นแต่เห็ดปวกจิกดงเลย บ่สนใจเห็ดปวกจิกไอ้นั่นกับเขาเลยครับ ทีเด็ด เอฟซีเอ้ย ข้ามมาพี้ครับ มุมนี้ดอกงามเลย เอฟซี เบิ่งพุ้นเห็นบ่ครับ สากลากอยู่พุ้น พุ้นครับ เห็นบ่ครับ นี่ บ่าวหมูสิพาเอาตัวนี้ นี่ ใกล้กับบ่าวหมูนี่ โอ้ย ทีแรกก็คิดว่ามีคนย่าง บ่แม่นเด้ เอฟซีเอ้ย ไปมาบ่ทันมีไผมาซ้ำ มาคือเขาบ่เห็นบ่จักบุ เขาย่างติดขอบนะ เอฟซี บ่าวหมูสาวน้อยย่างเซินเด้ ผู้หนึ่งติดขอบ ผู้หนึ่งเซิน หาเห็ดแนวนี้มันต้องย่างเบิ่งดีๆ เอฟซี บ่ซั้นพ้อหมู่หนึ่งก็ถิ่มไปเลยเด้อครับ เสียของจั่งซั้น
โอ้ งามคัก
โอ้ย ดอกใหญ่ เอฟซีเอ้ย สะออนสาวน้อย สาวน้อยเขาสะออนเห็ดเด้ อย่าว่าแต่สาวน้อย แต่บ่าวหมูก็สะออน นั่น เบิ่งสาวน้อยงัดทางนั้น เอฟซีเอ้ย คันบ่บานบ่แทงจั่งซี้ก็บ่เห็นครับ แนมยาก เห็ดปวกจิก สุดยอดเลย เอามาเบิ่งมาลุ้นกันต่อ FC คันพ้ออีกบ่าวหมูก็สิถ่ายให้เบิ่งอีกครับ เอา FC ครับ หลังจากเก็บเบิ่งหม่องหั้นแล้วครับ เถิบมาอีกบ่เกิน 2 เมตร FC เห็ดเขาออกกระจายครับ ที่เด็ดเลย อันนี้เป็นดอกจุ่มๆ ครับ ดอกกำลังแทงขึ้นจุ่มๆ เอ้ย มันซ่อนดิ
หม่องแรกนี่ละที่เขาเห็น
แฮงแต่ย้านบ่ได้เห็ดอยู่ FC เอ้ย มาเที่ยวสองเลยครับนี่ เที่ยวแรกบ่าวหมูกับสาวหน่อยเอาไปไว้แล้วครับ กะต่าหนึ่งกับไอ้เครื่องถุง FC อันนี้ก็สิได้เต็มกะต่าอีกแล้ว เอ้ย หมานหมาน เอามาเบิ่งมาลุ้นกันต่อ บ่าวหมูพ้อก็สิถ่ายเบิ่งอีกครับ FC เอาครับ FC ครับ หลังจากบ่าวหมูกับสาวหน่อยเก็บเห็ดปลวกจิกมาแล้วครับ ก็เลยย่างเซินหาออกมาอีกครับ ประมาณห่างกันประมาณ 15 เมตร FC มาพ้อของดีครับ เป็นเห็ดโคนไฟ FC สามดอกงามๆ เลยครับ เห็ดโคนไฟขายาวแน่นอนครับ เอาเลยสาวน้อย เดี๋ยวให้สาวน้อยเพิ่นขุดพิสูจน์ขาครับ นั่นละ สับมันขาดออกห่างมาซื่อ เห็ดมันออกอยู่ดอนนี่แหละ อยู่เลิงๆ คิดว่าดอนหน้าสิออก เราต้องย่างเบิ่งให้มันทั่วก่อน เราค่อยข้ามไป เฮ้ย เบิ่งดอกแรก FC เฮ้ย โอ้ สาวน้อยเอาจนสุดขา FC เอ้ย เบิ่งเพิ่น มาเบิ่งสองดอกนี่ครับ สองดอกนี่ เอ้ย งามคัก งามคัก FC เอ้ย เอ้ย สะออนดิ อยากพ้อเป็น 30-20 ดอกเด้เนาะหน่อยเนาะ ส่ำนี้สิคัก FC โอ้ย ยุง เอาส่ำใดก็เอาซะ มันเอายาก มันยาวแล้วล่ะ เอ้ย จับใส่กันเบิ่ง สามดอกเจ้า เอ้ย FC เอ้ย เบิ่ง จับสองดอกน้อยออกมาพี้ ดอกบานต่างหาก จับจั่งซั้นฮะ เอ็นหน้ามาดอกใหญ่ FC เออ จั่งใดงามแท้
อยาก
เออ จั่งซั้นล่ะ
เนี่ย ลำมันยาวๆ จั่งซี้
เออ เขาเห็นอยู่ดอก ข้อยบ่ได้ถ่ายเอาแต่อันดอกมัน กำกับขนาด FC เอ้ย สาวน้อยก็ได้ เอ้า มาเบิ่งมาลุ้นกันต่อ FC คันหมานอีกก็สิถ่ายให้เบิ่งอีกครับผม
เห็ดปวกตาบข่อยมิดเลยว่ะ
ใส่ ปวกตาบบ่พอติ
บ่ที่เฮาได้นี่
เอฟซี เห็ดพ้อหมู่หว่างหั้นเอฟซี หมู่หว่างหั้นเด้ครับนี่ หมู่ของสาวน้อยพ้อหว่างหั้นเด้นี่ เห็นบ่ครับ สิเต็มกะต่าเอฟซี โอ้ แน่นอนอีหลี สุดยอดอีหลี เอามาเบิ่งมาลุ้นกันต่อครับผม เอา เอฟซีครับ แบตบ่าวหมูสิเบิด เดี๋ยวขอสรุปคลิปก่อนเอฟซี นี่ เบิ่งเห็ดในกะต่าสาวน้อยนี่ละ เพราะว่าบ่าวหมูถ่ายมาตั้งแต่เช้าแล้วครับ เที่ยวหนึ่งตั้งแต่เที่ยวเอากลับไปไว้บ้านแล้วเอฟซี เอ้ยเนาะ งามเนาะ กะต่านี่เนาะ ก็เหมือนเดิมเหมือนเก่านั่นแหละครับผม ฝากเอฟซีแฟนคลับคือเก่า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องลำนำอีสานเด้อ เอฟซีเด้อ สุดท้ายท้ายสุดขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ นี่ละ จากกันไปเกือบสิเต็มกะต่ารอบสองนี่ละ ของบ่าวหมูสาวน้อยนี่ละ เอฟซีเอ้ย